คณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถอย่างต่อเนื่อง วันนี้ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ตลอดทั้งวันนี้มีคณะบุคคลและประชาชนนำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ที่หน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมลงนามถวายพระพร ให้มีพระพลานามัยแข็งแรง หายจากพระอาการประชวรโดยเร็ววัน อาทิธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน การไฟฟ้านครหลวง โรงเรียนกสินธรวิทยาสมาคมตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงิน และบริษัทชอการช่างและบริษัทในเครือ นอกจากนี้คณะบุคคลและประชาชนได้นำแจกันดอกไม้ไปถวายเบื้องหน้าพระรูป พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ พร้อมลงนามถวายพระพรขอให้มีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ววัน อาทิธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร บริษัท Shihada ไทยแลนด์จำกัด สถาบันการตนา กองอารักษ์และเครื่องราชอิสริยาภรณ์สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี สำนักงานเขตดุสิต พรรคภูมิใจไทย และศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา โดยสำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนลงนามถวายพระพรทุกวัน ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที จบข่าวในพระราชสำนัก ดิฉันดาราการทองลิ่ม สวัสดีค่ะ